สวัสดีครับ หลังจากที่ฝนตก ตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยง นะครับ ในเวลานี้ขณะนี้ก็บ่ายประมาณบ่าย 2 โมงนะครับผมประมาณบ่าย 2 โมง ฝนหยุดตกอากาศก็ยัง ครึมๆอยู่พี่น้อง นี่คือในเขตพื้นที่ของ บ้านโนนพยอมหมู่ 8ในเขตพื้นที่ของตำบลศรีสว่าง อำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดกันแล้วกันพี่น้องนะครับ พี่น้องว่านข้าวกำลังเกิดเนาะกำลังเขียว นะครับผมกำลังเกิดกำลังเขียว กำลังสดใส นะครับผมบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนา นะครับช่วงนี้ช่วงเดือน มิถุนา 2566 กันแล้วกัน นะครับผมพี่น้อง มาซองเมืองหน้า พี่น้องว่าน้ำหลายบอนะครับเขางามบอพี่น้องเนาะ ครับก็เกิดพอประมาณเนาะครับผมเกิดพอประมาณ ครับเพราะว่า มีแต่ข้าวหวานพี่น้องเป็นข้าวนาหวานนะครับไม่ใช่นาดำ นะครับผมวันนี้ผมจะพา พี่น้องนะครับมาเมือง นะครับผมปลูกแตงโมนะครับปลูก ในป่าเขา ในป่าข้าวพี่น้อง น้ำบ่ท่วม ก็ มีหวังจะได้กินหน่วย มีหวังจะได้เก็บ ผลผลิตถ้าน้ำท่วมก็ไม่เป็นไรครับผมพี่น้องผม ลงไปดูด้วยกันนะครับ นี่ครับ นี่คือปลาของผมเองเนาะ ครับ ก็ เกิด พอประมาณพี่น้อง ไม่หนาจนเกินไปนะครับไม่ห่างจนเกินไปนะครับ ส่วนว่าผมกับพ่อใจพี่น้องผมไม่ค่อยชอบ ข้าวที่มันเกิด นะครับเกิดหนาเกินไปพี่น้อง พอประมาณเนาะครับผมนี่พี่น้อง มาเมืองนะครับผมแตงกำลังเกิดพี่น้องแตงโมนะครับผมแตงโม ผมกำลังปลูกพี่น้องมาเมืองนะครับว่านะครับ จะได้กินไหมพี่น้อง นี่ครับผม นี่นะครับ แตงโมปลูกในป่าเข่าในป่าข้าวนะครับ ความหวังกะ หวังว่าจะได้กินหน่วยหวังว่าจะได้เก็บ ผลผลิตแต่ว่าถ้าน้ำท่วมนะครับน้ำมานะครับก็ไม่เป็นไรครับผมก็ไม่เป็นไรเพราะว่า เราไม่ได้ลงทุนเยอะนะครับพี่น้องครับ ปลูกห่างกันประมาณนะครับประมาณสัก4 เมตรพี่น้องแต่ละขุมแต่ละจุดประมาณห่างกันประมาณ4 เมตร ครับถ้าเราปลูก ชิดกันใกล้กันจนเกินไปนะครับ ครับเถานะครับหรือว่าเคี้ยนะครับเขาก็จะนะครับอยู่จ่อกันอยู่ติดกันจนเกินไปก็ ผลผลิตก็หน่วยพี่น้องหน่วยก็สิบ่ใหญ่ นะครับผม ห่างกันประมาณ4 เมตร นะครับพี่น้องปลูกไว้ ไม่มาหน้าก็สิได้กินนะครับผมนี่ครับ กำลังนะครับอันนี้คือนะครับ ผมปลูกมาแล้ว วันที่ ได้ เดี๋ยวครับผม ได้8วันแล้วครับผม8วัน9วันครับ นี่ครับผมปลูกมาแล้ว9วัน นะกำลังนะครับ9วันเนาะครับในกองใน คางกระปุกคาง ฉลากเพิ่นก็ว่าประมาณ70วันก็จะได้เก็บ ผลผลิตพี่น้องจะได้กินหน่วย นะครับผมนี่ นะครับ ปลูกไว้ก็ประมาณสัก50ขุมพี่น้อง50หลุม50จุด นะครับโอกาสที่ได้กิน50 50พี่น้อง 50% นะครับผม นี่นะครับบรรยากาศ ครับ อากาศครึมๆนะครับ หาเนาะปลูก นะครับปลูกแล้วพี่น้องเอ้ยครับอยากได้ กินหน่วยนะครับอยากได้กินหน่วย แต่ว่าก็อยากให้ฝนตกมาครับให้ข้าวนะครับให้ข้าวเขาพี่น้องครับผมขึ้นมานะครับ ปีนี้เฮ็ดนาถามว่ายากไหมครับผม หลายคนก็ว่ายากเพราะอะไรครับ เพราะว่าหนึ่งพี่น้อง ผมไถนาหุดไถดะ ผมไถดะ3 ครั้ง นะครับ ครั้งที่4ก็คือไถหว่านจริงๆพี่น้องเป็นว่า4 รอบนะครับ ไถ4 รอบ4 ครั้งเสียเงิน นะครับ4 รอบ ถ้ารอบละ 2,000 ก็เป็น 8,000 บาทพี่น้องถ้ารอบละ 1,000 ก็คือ 4,000 บาทครับผมนี่ครับกำลังเกิดมานะครับ เฮ็ดหน้ายากบ่ปีนี้ผมว่ากะ ยากเนี่ยพี่น้อง เพราะถ้าหากว่านนะครับถ้าหากว่าว่าน มีน้ำเป็นตมกับดินเป็นตมดินแฉะดินจืดจนเกินไปนะครับข้าวก็จะไม่เกิด นะครับ ข้าวก็จะไม่เกิด นะครับพี่น้องผมกำลังขึ้นมานะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ ข้าวปลูกทิมไว้นะครับผม ได้กินก็กินไม่ได้กินก็ไม่เป็นไรเนาะครับบ่ซีเรียสนะครับผมปลูกไว้นะครับ ถ้าว่าน้ำบ่ท่วมนะครับถ้าน้ำไม่ท่วม นะครับเพราะว่า แตงโมหรือว่าแตงข้างหรือว่าแตง ต่างๆพี่น้อง แตงโมแตงไทยแตงข้างถ้ามีน้ำมานะครับเขาก็จะไม่เหลือพี่น้อง เพราะว่าเขาเป็นพืชรุ่มรุก ล่มลุกพี่น้องดินพันกันครับผมนี่ครับผม ปลูกไว้ประมาณสัก50ขุมเนาะสัก50หลุมพี่น้องครับผม นะครับ ถ้าได้กินก็ดีไม่ได้กินก็ไม่เป็นไรนะครับผมไม่เป็นไร ผมต้นเสียเอียน นะครับกำลัง ครับผม ก็ภาวนาเนาะภาวนาว่าให้ได้กินกันแล้วกัน พี่น้องบ่ได้ปลูกขายเลยครับ จะให้พี่ให้น้องกินให้ได้กินหน่วยบ่ได้กินก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรพี่น้องบ่เป็นหยัง ครับปลูกไว้ สภาจะได้กินพี่น้องครับ ถ้าน้ำไม่มาท่วม 100% ครับได้กินครับเป็นแตงโมปลอดสารนะครับ ไม่มีสารเคมี นะครับ ไม่มีสารเคมีใดๆทั้งสิ้น นะครับผมยากับบ่ฉีด นะครับในหน้าผมนี่ก็ไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าครับไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าไม่ได้เอาสารเคมีที่เป็นพิษลง นะครับผม นี่นะครับผม กำลังเกิด ครับหลุมละ นะครับ3ต้น4ต้นพี่น้องก็ว่ากันไปแล้วแต่เนาะครับผม แล้วแต่นะ แล้วแต่พี่น้อง ครับผม กำลังเกิดเนาะผมพี่น้องอ่ะ นี่โอ้ลมพี่น้องลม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 โอ้ลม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 ครับผมนี่ นะครับ นี่พี่น้องนะครับ ก็ ถือว่าบางหลุมบางขุมก็บ่เกิดนะครับผมเนาะ ขุมก็บ่เกิดก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร น้องเอาที่มันเหลือ ไอ้ที่มันไม่เหลือก็ ไม่เป็นไรนะครับผม กับพี่น้อง บางขุมนี่ก็เกิดนะครับผมปลูก ก็ผมหยอดประมาณนะครับประมาณหลุมนะครับขุม ละไม่ต่ำกว่า10เมล็ด10ในพี่น้อง หลุมนี้เกิดมานะครับ5นะครับพี่น้อง5ใน5ต้น นะครับ จุดประสงค์ก็คือครับ เหลือ2ต้นก็ยังดีหรือว่าเหลือต้นเดียวก็ยังดีเนาะ ครับผม นี่ครับ อีกประมาณสัก10วันพี่น้อง10วันเขาก็ฉีดนะครับถอดยอด ออกมานะครับถ้าว่าเขาถอดยอดออกมา กับประมาณสักคืบหนึ่งพี่น้องประมาณสัก10เซนหรือ20เซนนะครับหลังจากนั้นนะครับ เขาก็จะแตกออกนะครับ แตกออกยาวมากครับผม ครับภาวนาว่าให้ได้กินกันแล้วกันเนาะ ครับพี่น้อง ครับหลายคนก็ ปลูกเครื่องกับผมนะครับ บางคนก็บอกว่ามันจะได้กินบ่ล่ะพะนะ ไปว่าน้ำสิบ่ท่วมก่อนบ่พี่น้อง น้ำท่วมกระซามเนาะครับ <coughs> พี่น้อง น้ำท่วมกระซามเนาะกับเฮาบ่ได้ลงทุนหลายบาทดอกนะครับผม ให้แตงกับปุกหนึ่งก็100 บาท120 120 บาทครับผม นี่นะครับเขาจะได้กินพี่น้อง บ่ได้กินก็บ่เป็นหยังครับผม นี่นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ซีเรียสไม่เครียด หันเขาเป็นหน่วยนะครับผม หันเขา แตกออกมา ประมาณ50ขุม50หลุมนี่ พี่น้อง ถ้าหลุมละ1หน่วย1ลูก นะครับ แตงโม50ลูกพี่น้องได้รถปิกอัพหนึ่งครับผม นะครับ รถปิกอัพหนึ่งได้ครับเพราะว่าเป็นแตงโมพันธุ์นะครับ แตงโมพันธุ์จินตลา พี่น้อง พี่น้องครับ นี่ครับผม พระจินตลาปลูกไว้พี่น้อง นี่นะครับบรรยากาศ เนี่ยผมกำลัง อีกประมาณนะครับผมคิดว่าอีกประมาณ10 มื้อ 10 วันนี่นะครับ ผมจะมาเมืองอีกนะครับอยู่ดีไม่แห้งนะครับผม ถ้าว่าช่วงเขาเป็นหน่วยนะครับ ข้าวต้นข้าวก็จะประมาณนะครับประมาณสัก ต้นข้าวที่ประมาณสัก30 เซนติเมตรความสูงพี่น้อง หรือประมาณสักเกือบเพียงหัวเข่าครับนะครับเกือบเพียงหัวเข่าสูงประมาณหัวเข่าเนาะครับผม แตงก็สิเป็นหน่วยพี่น้อง แตงว่าท่านเป็นหน่วยย่านแห้งครับผม ย่านกามากิน <laughs> พี่น้อง แตงว่าท่านเป็นหน่วยย่านกามากินแล้วพี่น้องนะครับกานะครับอีกาผม เขาชอบมากินแตงผมเคยปลูกอยู่ปีที่ผ่านมาพี่น้องเอ้ย ผมขี่รถมาบินแตกบึมบึมครับ จอยินบักแตงผมโจกโลกเจกเหล็กเหลือตั้งแต่ขวนกับกระบอกมันพี่น้อง ปีนี้ก็ยังตกใจอยู่ ครับ แตงมาท่านได้เป็นหน่วยอย่างนี้กามากินแล้ว <laughs> อ่ะพี่น้องธรรมดาเนาะเขาก็เห็นหุ่นไหลกามาไว้เอา ถ้าเขากินจริงๆก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ไม่เป็นไรก็ถือว่า นะครับ แบ่งปันกันไปกินกับผมนี่นะครับพี่น้องผมอีกแถวหนึ่งพี่น้อง ครับ มีแต่มัด3แถวครับอยู่ประมาณสัก50ขุม50หลุมหรือจะมากกว่านั้นเนาะครับผมประเมินเอาคร่าวๆพี่น้อง คิดตามไว้ก่อน นะครับ นี่ครับกำลังเกิด ก็ถือว่าโอเคนะครับผมถือว่าโอเค นะครับลงขุมหลุมละ9 เมตร 10 เมตรพี่น้องเกิดมาอันละ2อันละ1ก็มีนะครับ เนี่ยผมตาว่าเขาเกิดทุก หลุมทุกขุมพี่น้อง อย่างน้อยๆก็ต้อง50ต้น50หน่วย นะครับผม ก็เป็นไปไม่ได้ว่าจะมีขุมมีหลุมละ1หน่วยพี่น้อง อย่างน้อยๆก็ผมโอ้ครับอย่างน้อยๆก็ต้องไม่ต่ำกว่า3พี่น้อง นะครับ3คูณ50พี่น้อง150หน่วยครับผม กินบ่เบิด ครับ150หน่วยเพราะว่าได้ลด6ล้อหนึ่งพี่น้องเอ้ย บ่ดีใจไปก่อนนะครับผม ดีใจไปก่อนเนาะผมอ่ะ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาเบิ่งบักแตงนะครับ ฝนทำท่าว่าจะมาอีกแล้วนะครับ ก็ดีใจนำพี่น้องผู้ที่นะครับหว่านแล้ว ข้าวเกิดแล้วนะครับ ก็ดีใจนำผู้ที่กำลังจะหว่านพี่น้อง รอว่าให้ดินแห้งจักหน่อย จั่งสิหว่านก็ยังไม่สายนะครับ ยังไม่สายครับ บางหม่องบางบ่อนพี่น้อง ยังบ่ทันได้ไถนาหุด หรือว่าไถดะนะครับ แต่ว่าก็มีเวลาอีกตั้ง 2 เดือนนะครับผม อีก 2 เดือน พี่น้องบ่ทันสายนะครับ ยังไม่สายเกินแจ้นะครับผมพี่น้อง ปีนี้ถ้าว่ามีน้ำอดจอเอใจพี่น้อง ไปไถหว่านสิบ่ให้เกิดนะครับ เกิดยากนะครับ เกิดยาก ถ้าแห้งๆ ถ้าแห้งๆ พี่น้อง ดินแห้งๆ ไถแล้วกับไงกุ้มกุ้มพี่น้อง หว่านจัก 3-4 มื้อฝนตกมาก็เกิด หรือว่าเอาไปเลยพี่น้องก็เกิด แต่ว่าถ้าไถแล้วหว่านแล้วมื้อนี้ฝนตกมาในวันนี้พี่น้อง น้ำนี่นะครับ ขาวเป็นฝ้าหรือว่าน้ำท่วมเกือบมิดพี่น้อง เกิดก็บ่เกิน 20% ครับ นี่คือเฮ็ดนา นี่คือชาวนาพี่น้อง ชาวนาคือกระดูกสันหลังของชาติ เฮ็ดมาตั้งแต่เกิด ตายแล้วตายอีกพี่น้อง บ่รวย มันสิรวยจั่งใดพี่น้องเอ้ย ของกะแพงยิ่งซุมื้อนี่ครับ ค่าปุ๋ย สอบละพันกว่า แม้แต่ปุ๋ยชีวภาพพี่น้อง สอบละ 600 700 800 สมัยก่อนปุ๋ยสอบละ 400 นะครับ ต่อมาสอบละ 700 800 ปุ๋ยชีวภาพสอบละ 200 150 คุมื้อครับ ปุ๋ยเคมีสอบละเกือบ 2,000 บาท ปุ๋ยชีวภาพขยับขึ้นมาสอบละไม่ต่ำกว่า 500 บาทถึง 800 บาท พี่น้อง ราคาข้าวบ่ขึ้นจักเทื่อ ข้าวดีก็ได้ขาย ข้าวบ่ดีก็เพิ่นก็ตีได้ขนคืนมา หรือว่าให้ถึกๆ ลงทุน 30,000 40,000 พี่น้อง ลางคนหมดเป็นแสน ขายข้าวหมดนาก็บ่ได้พอ 50,000 คือบ่เซาเฮ็ดนะครับผม เซาบ่ได้ เฮาเป็นชาวนา เฮาสิเฮ็ดอีหยังนะครับ พื้นที่ในเขตอำเภอโพนทรายเนาะครับ ส่วนมากจะเฮ็ดนา ปลูกพืชอย่างอื่นไม่ค่อยได้ เพราะอะไรครับ เพราะว่าบ่มีคลองน้ำผ่านนะครับ คลองน้ำ มีแต่น้ำมูล น้ำเสียวครับ ไม่กี่เดือนก็แห้งนะครับ บ่คือทางอำเภออื่นนะครับ เขตอื่นนะครับ ในร้อยเอ็ด 20 อำเภอ พี่น้อง บางอำเภอก็ปลูกได้ฮอดทุเรียนปลูกยางพาราปลูกมันสำปะหลังได้หมดพี่น้อง ส่วนมะ นะครับ ส่วนในเขตอำเภอโพนทรายนะครับ ปลูกอะไรไม่ได้น่าจะข้าวอย่างเดียว พี่น้องหน้าปีประมาณ 90% หน้าปัง 10% พอได้กินพี่น้องเนาะครับอะไรกับปวดหัวปวดแขวพี่น้องไปหากินยาพาราก่อนนะครับ อยู่ดีไม่แห้งครับผมคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณ FC ทางเพจ นักข่าวสารบันเทิงทาง เพจสมชายหลักสนามทาง TikTok สมชายคนร้อยเอ็ดทางช่อง YouTube ก็สมชายคนร้อยเอ็ด ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมอยู่ดีไม่แห้งสวัสดีครับผม